ใจเจ้า Mercedes-Benz 1 C180 นะครับ สามารถโทรหาไผ่ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้นะครับ ย้ำนะครับ ราคาจะเปิดแค่ 459,000 บาท 459,000 บาท รถใหม่ล้านกว่านะครับ ใคร สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไผ่โตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับนี่เลยนะครับ เจ้า Mercedes-Benz นะครับ รับรองว่าราคาเดี๋ยวผมแจ้งท้ายคลิปนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ใฝ่ฝัน อยากมีเบนซ์ขับสักคันนะครับ วันนี้มาถึงแล้วราคาเบาๆนะครับ อะไรมีน่าสนใจนะครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz C180 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 1 C180 นะครับ มีความโดดเด่นสวยงามนะครับ แล้วก็มีความเป็นพรีเมียมนะครับ มาดูกันเลยนะครับ อันนี้จะเขาเรียกว่าดีไซน์โดยรวมนะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินบรอนซ์เทานะครับ บางคนจะเรียก ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเอกลักษณ์ของเบนซ์นะครับในยุคปี 07 08 นะครับ จะเรียกว่ามองมาโลโก้เนี่ยมาแต่ไกลเลยนะครับ แล้วก็มี โลโก้เบนซ์นะครับ ชัดเจนนะครับ ดูเป็นพรีเมียมมากเลยนะครับรถ ในยุคนั้นนะครับเรียกว่ารุ่นนี้เป็นรถผู้นำของหลาย ๆ ประเทศเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ มีคิ้วมาให้เลยนะครับ มีคิ้วขนาดใหญ่รับตั้งแต่กระจังหน้าถึง ท้ายเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ มีเขาเรียกว่าไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ ลูกค้า ตัวนี้เวลาเราเปิดนะครับ ก็จะมี ไฟส่องสว่างตรงนี้ให้เลยนะครับล้อแม็กให้มาติดรถมาเลยนะครับ เป็นล้อแม็กเบนซ์นะครับ ยางรู้สึกว่าจะให้มา 225/50 R16 นะครับ เป็นยางขอบ 16 นั่นเองนะครับดีไซน์สวยงามตั้งแต่กระจังหน้าถึงท้ายนะครับเขาเรียกว่า ลู่ลมมากเลยนะครับ มีสัญลักษณ์ครีบระบายความร้อนตรงนี้นะครับ คือในระยะที่เราทำงานขี่ไกลๆนะครับ จะระบายความร้อนได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ดีไซน์องค์ประกอบสวยงามนะครับ มือจับนะครับ มีโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ มาดูท้ายกันเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับตัวนี้ เขาเรียกว่า ดีไซน์ของเบนซ์นะครับ เป็นสัญลักษณ์ เอกลักษณ์นะฮะมีไฟท้าย ขนาดใหญ่นะครับ มีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมาให้นะครับ องค์ประกอบโดยรวมนะครับ ถือว่าเป็นรถที่พรีเมียมมากเลยนะครับ สัญลักษณ์ของรุ่นนะครับ 1 C180 นะครับของ Mercedes-Benz นะครับ อ่ะไม่พูดอะไรเยอะแล้ว เดี๋ยวพาไปดูไปนั่งข้างในว่าเบนซ์มีอะไรดี สำหรับกุญแจของเบนซ์นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังกันนะครับ เวลาสตาร์ทนะครับแล้วก็เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ บิดสตาร์ทได้เลยนะครับ ระบบไฟฟ้ามาเต็มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูนะครับ เบาะนะครับ ตรงนี้นะครับ พับหูกระจก องค์ประกอบ ฝั่งคนขับนะครับ เรียกว่าอุปกรณ์สวิตช์ไฟต่างๆนะครับ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ไฟ ต่ำไฟสูงนะครับ หูกระจกนะครับ อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ และในยุคนั้นนะครับเบนซ์ยังสามารถรับพวง โทรศัพท์ในพวงมาลัยได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ภายในนะครับเป็นสีครีมนะครับ ลูกค้าเป็นสีครีมนะ ดูกว้างขวางดูสวยงามนะครับ ดูเป็นพรีเมียม มากเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูเครื่องเสียงฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้นะครับ ลูกค้าก็ เป็นสีครีม โปร่งโล่งสบายนะครับนี่ครับเบาะนะครับ เบาะเป็นสีครีมนะครับ มีรูระบายอากาศเล็กๆในเบาะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับแอร์นะครับแอร์ดิจิตอลเป็นตัวเลขนะครับ เป็นระบบ ออโต้นะครับ ลูกค้าเป็นระบบออโต้นะ แล้วก็ สามารถเชื่อมบลูทูธรับโทรศัพท์ในนี้ได้เลยนะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีตัวบวกลบให้นะครับ ก็คล้ายๆรถเกียร์ธรรมดานะ มันจะสามารถถ้าเราแบบไม่ชอบขับออโต้มันสามารถเพิ่มสมรรถนะ ขับสปอร์ตเหมือนรถธรรมดาได้เลยนะครับ มือ เขาเรียกว่าคอนโซลตรงกลางนะครับ เดินเป็นเขาเรียกว่าเป็นลายไม้เป็นลายไม้นะครับ ลูกค้าให้ดูเป็นพรีเมียมเป็นผู้นำเป็นเอกลักษณ์ของเบนซ์นั่นเองนะครับ ดีไซน์องค์ประกอบโดยรวมถือว่าสวยงามมากครับ ใน Mercedes-Benz C180 นะครับ มี Airbag นะครับ คู่หน้าเลยนะครับ ในเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ จะมีถุงลมออกมา save ชีวิตผู้โดยสารนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพาไปนั่งข้างหลังกันว่าสวยขนาดไหนสำหรับข้างหลังนะครับ ลูกค้าก็ถือว่านั่งแล้วให้ความ สบายนะครับ คนตัวใหญ่ๆขาเหยียดขาได้สุดเลยนะครับ จากหัวถึงเพดานก็ถือว่าโล่งโปร่งสบายนะครับ มีช่องแอร์ตรงกลางมาให้นะครับ ไม่ต้องไปแย่งแอร์จากข้างหน้าเลยตรงนี้นะครับส่องถึงผู้โดยสารข้างหลัง เบาะหนังนะครับ สวยงามนะครับ สีครีมเดินด้วยได้นะครับ แล้วก็สามารถมีที่พักแขนตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับ สบายมากนะครับ ตัวนี้มีแอร์แบ็ก ฝั่งประตูให้แล้วนะครับ ลูกค้าฝั่งนั้นก็มีนะ เวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ Mercedes-Benz จะ save ชีวิตนะครับ มีถุงลมตรงนี้ออกมาเลย แล้วก็มีถุงลมตรงเสาด้านหลังด้วยนะครับ ถือว่าให้ความปลอดภัยมากนะครับสำหรับรถยุโรปนะครับ ถือว่าความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเก็บสัมภาระแล้วก็ห้องเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวพามาดูห้องสัมภาระข้างหลังกันนะครับ นี่นะครับ กว้างขวางนะครับ สามารถบรรจุของบรรทุกของเยอะๆได้เลยนะครับ ตรงนี้สามารถเก็บสัมภาระ ใหญ่ ๆ ได้เลยนะครับ ก็ข้างในก็จะมียางอะไหล่เครื่องมือนะครับ ในกรณีฉุกเฉินนะครับ เราก็จะมี สามารถ เดินทางต่อได้เลย เปลี่ยนยางอะไหล่ได้ทันทีนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูเครื่องกัน ดูเจ้าห้องเครื่องนะครับ Mercedes-Benz นะครับ อันนี้เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ 1,800 ซีซีเบนซินนะครับ ให้เครื่อง แรงม้าอยู่ที่ 143 ตัวนะ ถือว่าเครื่อง กำลังพอดีนะครับ ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากสำหรับเจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะครับ ถือว่าให้ความคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคานะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจเจ้า Mercedes-Benz 1 C180 นะครับ สามารถโทรหาไผ่ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้นะครับ ย้ำนะครับ ราคาจะเปิดแค่ 459,000 บาท 459,000 บาท รถใหม่ล้านกว่านะครับ ใครดูคลิปนี้ออกไปนะครับ รีบเข้ามาดูทดลองขับได้เลยนะครับสำหรับโอกาสนี้นะครับ ต้องฝากช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Toyota ชัวร์ไปด้วยนะครับ โอกาสหน้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวไผ่นำเสนออีกรอบนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ